มาแกะสวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะกล่องสุ่ม เบบี้ทีมากระลองกัน เราจะ ASMR เป็นเรื่องนะคะ เราจะไม่พูดอะไรเลยนะ ของแท้ อยากได้ทุกตัวยกเว้นสีนี้ อยากได้ชุด
อะไรเนี่ยเข้าออกเข้าออก เอ๊ะเว้ย อะไรล่ะเนี่ย นอน อ้าวลงมา ลงมา เออ นอนดีๆนอนดีๆเออ ไม่บอกว่าจะนอนนอน
อยากได้สีชมพูอ่ะอยากได้สีนี้ อยากได้สีนี้ที่สุดแล้วก็ลองไม่มีค่ะ มันไม่ใช่ตัวจริง ได้ตัวที่อยากได้แล้วก็ได้ชุดที่อยากได้ด้วย